สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวางแผนเทรดประจำวันที่ 20 เดือน 9 ครับผมเริ่มจาก Euro USD เช่นเคยนะครับ อย่างที่บอกครับผมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟวิ่งเป็นเทรนด์ setup เนี้ยจะทำงานดีและให้กำไรแบบดีมากๆนะครับ ถ้าดูจากช็อตเนี้ยช็อตที่มันได้กำไรอะครับผมช็อตที่มันแบบเปลี่ยนทิศทางแบบชัดๆนะครับเห็นไหม1จังหวะนะครับ สมมติว่าอันนี้ loss ใช่ไหม แล้วกลับมาเป็น 2 จังหวะอยู่ดีนะครับก็คือบวก1ลบ1ใช่ไหมหมดนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยนะครับผม กำไรใช่ไหมรอบนี้กำไรอีก1ครั้ง แล้วก็รอบนี้กำไรอีก1ครั้ง ก็จะเห็นชัดๆเลยครับผมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟวิ่งเป็นเทรนด์ setup เนี้ยจะทำงานดี ดีแบบดีมากๆนะครับ ก็ ตรงนี้ครับผมตรงนี้นะครับผมกราฟเนี่ยทำการยก high ยก low ขึ้นไปครับผมแน่นอนครับผมว่าพอเป็นแบบเนี้ย day เนี่ยมันขึ้นแบบชัดๆเลยครับผมเนี่ยปิดเป็นเขียวด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมก็ยก high ยก low เหมือนกันนะครับใน4ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ผม1ชั่วโมงก็คือ ไม่เหลือครับ นะครับ1ชั่วโมงเนี่ย ไม่เหลือนะครับ ก็ ยังคงนะครับ ยก high ยก low นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือ จุ่มลงมา แล้วก็ม้วนคืนกลับขึ้นไป แล้วก็เก็บตามระบบแค่นี้เอง นะครับ ก็รอต่อไปนะครับ TP นะครับ100ถึง150 จุดก็พอ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ วันนี้สบายๆครับผม EU เนี่ยหาจังหวะในการ buy เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทองคำล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทองคำนะครับ โอ้โห งามจัดครับพี่ๆนะครับ ตรงนี้ครับผมจะมีจังหวะให้เทรดได้2รอบก็คือ เมื่อราคาปิดเหนือเส้น EMA เนี่ยเราเข้าได้ แล้วก็ stop ล่างแบบนี้นะครับ ก็ TP 500 จุดเนี่ยถึงแน่นอนนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือพันอันนี้คือ 2,000 เลยนะครับผม อันนี้ 500 จุดเนี่ยถึงแน่นอนนะครับ ทีนี้พอเขา พุ่งขึ้นนะครับเนี่ยพุ่งขึ้นย่อกลับมาจุ่มแล้วก็ม้วนคืนอันนี้แท่ง3ทุ่มครับผม พุ่งจุ่มม้วนคืนแบบนี้ก็ กำไรเช่นเดียวกันนะครับ พุ่งจุ่มม้วนคืนแบบนี้ก็ เสร็จโจรครับผมกำไรเช่นเดียวกันนะครับ ง่ายๆสบายๆนะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ง่ายๆสบายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เอายังไงต่อครับผม day เนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วครับผมเห็นไหม4ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็1ชั่วโมงก็ขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครับผมเราจะหาจังหวะในการย่อ buy เป็นหลักเลยนะครับ วันนี้นะครับเราย่อ buy เช่นเดียวกันนะครับปึ้งขึ้นไป ตัวนี้นะพุ่งจุ่มม้วนคืนตามคอนเซปต์แล้วก็ตัวนี้ครับผมมี demand drop base rally อยู่นะครับ ตรงนี้ ปึ้งนะครับเราสามารถ รอจังหวะในการย่อ buy ได้นะครับแถวๆนี้เนาะ ก็คือให้มันพุ่งลงมาจุ่มแล้วก็ม้วนคืน แล้วก็หรือไม่ก็จุ่มตัวเนี้ยแล้วก็ม้วนคืนกลับขึ้นไปเลย เราก็เก็บตามระบบไปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเชื่อเพราะว่าเรา TP สั้นๆแค่ 500 จุดเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ตรงเนี้ยนี่ก็ถึงนะครับผมตามนี้นะครับ ทั้งคู่เล่น buy ครับผมวันนี้